สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพอร์ตเรา ตลาดเปิดบวกก็คือเปิดที่ บวก 12 เนาะ แล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่บวก 5 ก็คือเราถือ S ถ้าหุ้นเปิดบวกของเราพอร์ตเราจะแดง ก็มาดูว่ามันจะบวกลบเท่าไหร่ พอร์ตเรา ตามคาดก็คือจากเขียวเมื่อวานวันนี้แดง บีแลนด์ก็ ติดลบแล้ว ลบอยู่ที่ 20 บาท IRPC ตอนนี้ลบ 20 บาทเหมือนกัน แต่ว่าตัวที่ทำให้พอร์ตเราติดลบหนักก็จะอยู่ที่ตัวซูเปอร์ ถูกไหม ตัวซูเปอร์เนี่ยเราถือ 8 สัญญา 8 สัญญาคือ 8,000 ขึ้นลง บวกลบ ทีละ 8 สัญญาก็คือบวกลบทีละ 80 ถ้า ขึ้น 4 จุดก็คือบวกไป เอ้ย ลบไป 320 บาท แต่ก็ โดยรวมแล้ว ก็ยังไม่ได้ติดลบเยอะ เพราะว่าเราถือหลายตัว เรากระจายหุ้นหลายตัว ตอนนี้ทางพอร์ตติดลบอยู่ที่ลบ 663 บาท จากที่เมื่อวานเราบวกเนาะ วันนี้เราก็ลบ มูลค่าพอร์ตล่าสุดอยู่ที่ 6,700 ถ้ามูลค่าพอร์ตต่ำกว่า 5,100 เราจะต้องโดนเติมเงิน โอเค แต่ว่าดูทรงแล้วเปิดบวกแล้วยืนไม่ได้ มีการเทขายมา ก็น่าจะโอกาสที่วันนี้จะปิดลบก็สูง เดี๋ยวก็ค่อย อัปเดต พอร์ตเรื่อยๆ โอเค ตลาดปิดเรียบร้อยแล้ว ปิดที่บวก 13.24 เนาะ ปิดที่บวก 13.24 ซึ่ง อันนี้ เดี๋ยวนะ พอร์ตเราติดลบเนาะ พอร์ตเราตอนนี้เวลาดูพอร์ตติดลบอ่ะ จะดูที่ตรงมุมล่างขวานะ ก็คือตอนนี้ติดลบอยู่ลบ 823 บาท เพราะว่าวันนี้หุ้นมันบวก 13 จุดใช่ปะ หุ้นมันบวก 13 จุด แล้วตัวที่เราถือก็คือ S ถูกไหม มันก็เลยทำให้พอร์ตเราติดลบ แต่ว่า อันนี้ ก็ยังรับได้อยู่ เดี๋ยวดูท่าทีพรุ่งนี้ก่อนว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไปดูตลาด ต่างประเทศ ตอนเย็น เอ้ย ไม่ใช่ ถูกละ ตอนเย็นวันเนี้ย ว่า บวกแรงหรือลบแรง แต่คิดว่า น่าจะพรุ่งนี้น่าจะมีการเติมพอร์ตเข้าไป ไป short เพิ่มอีก ทูเราก็ตอนนี้ยังอยู่เท่าทุนอยู่ที่ 3.45 ที่พอร์ตติดลบเพราะอะไรรู้ปะ ที่พอร์ตเราติดลบอะเพราะว่าเวลาเราได้เงินมาใช่ไหม พอร์ตเรามันเขียว พอพอร์ตมันเขียวมันจะมีตรงตำแหน่งนี้มันจะมีเงินใช่ปะ พี่ก็เอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อหุ้นเพิ่ม พอไปซื้อหุ้นเพิ่ม ปุ๊บพอซื้อหุ้นเพิ่มแล้ว หุ้นมันแต่พี่ถือ S ไงพอหุ้นมันขึ้นใช่ปะ มันก็เลยทำให้พอร์ตเราติดลบตรงเนี้ยติดลบ800ก็ไม่ได้เพิ่มสัญญาอะไรทางนั้นวันเนี้ยเพราะว่าไม่มีเงินแล้วแล้วก็ไม่ได้เติมเงินเข้าไป แต่วันนี้ ข่าวภายในประเทศก็ วุ่นวาย ต่างประเทศปิดบวกเนาะวันเนี้ย บวกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย US 31.54 เล็งๆ US ไว้อยู่ ถ้าย่ออีกนิดนึงอาจจะเข้าลอง เพราะว่าไอ้ US เนี่ยปล่อยไปตอน31บาท10สตางค์อะ แล้วยังไม่ได้เข้าเพิ่ม US คนก็เทรดเยอะนะ US เนี่ย สภาพคล่องโอเคอยู่ USD Series U อ่ะ โอ้โห สภาพคล่องถือว่าใช้ได้ 1 สัญญาใช้ที่ 532 คนเทรดเยอะเหมือนกัน สภาพคล่องดี เป็นหลักหมื่นอะ ก็ เดี๋ยวย่ออีกนิดนึงก่อน ให้มันแข็งค่าอีกนิดนึงก่อน เดี๋ยวเข้าลอง ส่วนหุ้นก็เก็บเพิ่ม แต่ดูก่อนว่าจะเก็บอะไรเพิ่มเนี่ย ราคามันแบบสภาพคล่อง singlestock สภาพคล่องมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ช่วงนี้ volume ปิดที่59,000 59,000เนี่ย ก็ volume ช่วงหลังๆไม่ค่อยเยอะอะ ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะวันเนี้ย ก็ตามที่คาดก็คือบวกได้ไม่แรง ตามที่บอกไปว่าตอนแรกถ้าเกิดยืนแดนบวกก็คือมันจะไปได้ไม่แรงมาก โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาปรับกลยุทธ์ต่ออีกว่าจะทำยังไงกับพอร์ตเรา แต่คงยังไม่ cut loss เพราะว่ามันติดแค่ -1 -1 -2 เอง แต่ที่มันติดลบเพราะว่าเราเอาเงินที่มันบวกอะไปซื้อเพิ่ม ซื้อสัญญาเพิ่ม โอเค แค่นี้แหละคลิปนี้